สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งค่ะในรุ่น Everest Sport บวก Package ค่ะ รุ่นนี้เป็นขับ สอง ค่ะ Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจำหน่าย หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้น้องเป็นสีพิเศษนะคะ สีพิเศษแบบนี้ราคาตัวรถบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ สีพิเศษก็คือเป็นสีขาวมุกนั่นเองนะคะ พร้อมกับวันนี้ค่ะอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้คำว่าเอเวอเรสต์แบบนี้เลยเพิ่มมิติให้ฝากระโปรงดูโดดเด่นและสวยงามมากยิ่งขึ้น และรับกันกับชุดแต่งวันนี้ด้วยค่ะ ชุดแต่งวันนี้สวยๆแน่นอนเลยค่ะ พลาดไม่ได้นะคะสำหรับเป็นชุดแต่ง Victor นั่นเอง ชุดแต่ง Victor ค่ะ ชิ้นงานเขาก็จะมีตัวกระจังหน้าค่ะ สเกิร์ตด้านหน้า แล้วก็ตัวคิ้วล้อและสเกิร์ตด้านท้าย เดี๋ยวเก่งกี้พาชมแต่ละชิ้นเลยเริ่มจากชิ้นแรกเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็เป็นสีดำเงาทั้งชิ้นแบบนี้ค่ะ เสริมความโดดเด่นวันนี้ เพิ่มด้วยตัวโลโก้มามัสแตงสีโครเมียมนะคะ จะได้ตัดกันกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงานั่นเอง ตัวกระจังหน้าตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี มาให้พี่ๆเลยนะคะ ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้สามารถเลือกได้ต้องการเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนั่นเอง แล้ววันนี้ค่ะ เสริมสติกเกอร์นะคะ สีทอง สีเขียว และสีแดง ในส่วนของตัวสติกเกอร์ที่ติดตรงนี้พี่ๆสามารถแจ้งได้ ถ้าไม่ต้องการก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าต้องการเพิ่มมิติสามารถเลือกสีสติกเกอร์ได้นะคะ ต้องการสีอะไรแจ้งได้เลย กระจังหน้าตัวนี้ค่ะ ความโดดเด่นนะคะ มีไฟ แอล อี ดี รูปทรงตัว U แบบนี้ทั้งซ้ายและขวาเลย สามารถเลือกตรงไฟตัวนี้ได้เหมือนกันค่ะ สีขาว สีฟ้าสามารถเลือกได้ค่ะ รุ่นนี้เป็นตัวมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มค่ะ ดังนั้นน้องเขาจะมีตัวกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศามาให้ ตัวแรกก็คือจะอยู่บริเวณตรงกระจังตรงนี้ค่ะ ก็เปลี่ยนกระจังแล้วสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับตัวกล้อง มาดูต่อที่ไฟหน้ากันบ้างค่ะ ไฟหน้าตัวนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C Cam แสงสีขาวมีมาให้ค่ะ ระบบตัวนี้มีเพิ่มเติมนะคะ เป็นระบบ Auto High Beam เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเอง พร้อมกับวันนี้ค่ะชุดแต่งของ Victor จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ วันนี้ก็เลือกทำเป็นสี two-tone นั่นเอง พี่ๆท่านใดนะคะ ต้องการเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นนะคะ หรือว่าต้องการในส่วนของตัวชายตัวนี้สีดำด้านก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ในส่วนของระบบค่ะ ระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดิน ระบบ Lane Keeping ระบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go มีให้ครบเลย สำหรับอีกหนึ่งชิ้นงานด้านข้างตัวรถค่ะ จะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor ค่ะ วันนี้ก็เลือกเป็นสีดำเงานะคะ เหมือนกับตัวชุดแต่งด้านหน้านั่นเอง พร้อมกับวันนี้ค่ะล้อค่ะ ลูกค้าเลือกใช้งานนะคะ เน้นสมรรถนะการขับขี่ที่ดีประหยัดน้ำมันและรีดน้ำนะคะ วันนี้ก็เป็นล้อเดิมเลยที่มีมากับ Everest Sport ค่ะ ขนาดรอบวงแม็กนะคะ ตัวนี้ก็ ยี่สิบ นิ้วค่ะ พร้อมกับวันนี้ยางจากโรงงานเป็นยางกูดเยียร์ซีรีส์ยางจะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ พาไปดูต่อนะคะ จุดอื่นค่ะ แก้มข้างนะคะ ที่ตัดด้วยสีดำเงานะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์สำหรับ Everest Sport ค่ะ มีที่ระบายความร้อนกระจกมองข้างสีดำเงา ไฟเลี้ยวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถ และก็ระบบ Blind Spot ค่ะ เป็นระบบที่ตรวจจับจุดบอดนั่นเอง อันนี้มีในรุ่นที่มีแพ็กเกจเสริมเพิ่มค่ะ ราวหลังคาแบบแนบนะคะ สีดำด้านมีให้จากโรงงานนะคะ วันนี้เพิ่มเติมค่ะ เป็นการแรปครึ่งคันนะคะ เป็นการแรปสีดำด้านนั่นเอง สวยๆแบบนี้เลยวันนี้ก็อ๋อ วันนี้ดำเงาขอโทษค่ะ ดำเงานะคะ ก็สามารถเลือกได้เช่นกัน พี่ๆต้องการแรปเป็นดำเงา หรือดำด้านนะคะ ก็สามารถแจ้งได้ค่ะ ก็จะตัดกับสีรถทุกสีเลยนะคะ มือเปิดค่ะ สีดำเงานะคะ พร้อมกับระบบ Smart Keyless Touch เพื่อล็อกรถ กำมือเปิดเพื่อปลดล็อกเพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนั่นเอง บันไดข้างค่ะสีดำทั้งชิ้น พร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น อีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่มีเฉพาะ Ford Everest เลยค่ะ ช่วงล่าง ช่วงล่างน้องเป็นหวัดลิงค่ะ ตัวนี้ก็ลดอาการโคลงแล้วก็ทำให้ยึดเกาะถนนดีนั่นเองฝาท้ายค่ะ ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะคะ จากโรงงานมาให้เลยพร้อมกับไฟท้ายสวยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ ไฟท้ายค่ะเป็น แอล อี ดี Signature นะคะ แล้วก็มีอะคริลิกที่บริเวณคาดท้ายคำว่า Everest แบบนี้มาให้จากโรงงาน กล้องอีกหนึ่งตัวค่ะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็มีมาให้ครบแบบนี้เลยอะคริลิกคำว่าสปอร์ตที่ฝาท้ายค่ะ มีมาให้เช่นกัน อีกหนึ่งชิ้นงานค่ะที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นตัวสเกิร์ตท้ายสเกิร์ตตัวนี้จะมาพร้อมท่อคู่ทั้งซ้ายและขวา ในส่วนของท่อคู่วันนี้ตรงปลายท่อคู่ก็คือจะทำเป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ ตัวนี้ลักษณะของตัวท่อคู่ค่ะ ตัวปลายก็สามารถเลือกได้ วันนี้รูปแบบของตัวท่อนะคะ เลือกเป็นรูป infinity นั่นเองนะคะ หรือพี่ๆจะเลือกเป็นทรงสี่เหลี่ยมก็ได้เช่นกันไฟตัดหมอกหลังมีมาให้ค่ะ ระบบเตือนกันชนเมื่อถอย ระบบช่วยเบรกก็มีให้เช่นกันค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ รถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งบอกเลยที่มาครบ พร้อมทั้งระบบนะคะ เทคโนโลยีช่วยการขับขี่ขั้นสูงแบบนี้ค่ะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สามารถทักหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วนะคะ ด้านล่างค่ะ ในรายละเอียดใต้คลิปนี้ค่ะ เบอร์โทร ไลน์ส่วนตัวหรือ ไลน์ โอ เอ สามารถทักหาเก่งกี้ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ และฝากเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Everest และ Ford Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วฝากเอ็นดูเก่งกี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้ไปก่อนมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ามาดูว่าเก่งกี้จะนำรถรุ่นไหนและรูปแบบการตกแต่งแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมกันวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย